น้ำตาไหลพังเต็มถ้วยเพราะเฮาบ่สวยเขานั้นหันเบื่อ เรื่องบ่มีบ่เสือคือสั่นอี แต่พี่บ่ลนคงตรง โอ้ยฝนตกเสนอพี่น้องมือนี่ ไล่ข้างนอกไม่ได้ก็ไล่ในบ้านอยู่แล้วเดี๋ยวค่อยไปทำงาน เปิดไว้กำลังแต่งตัว ใส่เสียสะไนใส่ส่งสะไนอยู่พี่น้อง ก็เลยอวยหน้าใส่แจ หันหน้าเข้าแจเพราะว่าเดี๋ยว จะเห็นการแต่งตัวนะคะ ฟังอยู่นะคะสวัสดีค่ะสาวตุ้มจากโค้ชพี่ไก่เลิฟหนึ่งค่ะสวัสดีโค้ชพี่ไก่ค่ะ ปกติสาวตุ้มก็จะไปหน่อมแนมที่ ป้ายรถเมล์นิดหน่อยเนาะ แต่ว่าวันนี้ฝนมันตก ก็จะเป็นลักษณะว่ามือนึงถือโทรศัพท์มือนึงถือร่มบางทีก็ไม่สะดวก ทีนี้สาวตุ้มอาบน้ำตื่นแต่เช้าอาบน้ำ แต่งตัวเสร็จก่อนเวลาก็เลยตั้งไลฟ์เอาไว้อันนี้คือ ต้นไม้ต้น อุ้ยชื่อชื่อยากยากใครรู้จักชื่อโค้ชพี่ไก่รู้จักต้นไม้เยอะ อันนี้คือต้นไม้ที่สาวตุ้มปลูกไว้ในบ้านเนาะมันออกใบมาใหม่ ก็เลยเอามาโชว์นิดหน่อยก่อนที่ หัวใจประคับประคองดอกไม้นอนหลับ ก่อนที่จะ ให้เห็นหน้าน้องสาวตุ้มก็เลยหันใส่ต้นไม้ไปก่อน เพราะว่าสาวตุ้มกำลังแต่งตัวจะไปทำงาน นะคะก็ขอบคุณโค้ชพี่ไก่นะคะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ ทำไมใส่ไม่ได้ ขอบคุณแปดล้านดวงใจนะคะ สาวตุ้มกำลังจะไปทำงาน ก็เลยเปิดเอาไว้แต่งตัวก่อน ฝนตกไม่สะดวกที่จะ ถือร่มด้วย ก็เลยแต่งตัว แล้วเดี๋ยว ก็จะออกไปทำงาน ลักษณะแต่งตัวก่อน เดินไปเดินมา นอกจากอากาศจะหนาวแล้วฝนก็ยังตกอีกด้วย นะคะ อากาศแปรปรวน ขอบคุณโค้ชพี่ไก่แล้วก็ขอบคุณสองหัวใจ สองนิ้วโป้งแล้วก็ แปดท่านที่อยู่ใน ไลฟ์นะคะ สาวตุ้มยังไม่เปิดหน้าเปิดตาเนาะ เพราะเดี๋ยวจะสายแต่งตัวให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวจะ ทักทาย นะคะ เสียงนกข้างนอกร้อง พี่นี่คงอดเที่ยวงานสงกรานต์เดือนยี่ เมื่อก่อนนั้น แล้วน้องทิ้งพี่ไปไหน หรือเจ้าไปมีใครใหม่ วันไหลในวันสงกรานต์ รักขึ้นมา แต่ไม่ทราบวันที่เขา หากจะทำกาแฟคงจะไม่ทัน ขอบคุณหัวใจพลังบวกจากโค้ชพี่ไก่นะคะ ยายฟินเอิญสาวตุ้มห้องเอิญมาแต่ไกล บ่มีหมาดอกเขามาโลด กินอาหารเช้าก่อนมื้อนี้บ่ได้ข้างนอก บอกในบ้านจักสองสามพ่วงก็สิไป คนไกลบ้านต้มไข่ไว้ต้มไข่ แต่ว่าที่ค่ะสาวตุ้มมาท่าน สาวตุ้มกินอาหารเช้า แต่ก็สิไปทำงาน ฝนตกก็เลย บ่ออกไปข้างนอกไล่อยู่ในบ้านสองสามค่ำเท่านี้ก็เอาคนละคนมา เอาแตอนนอกบ่มีเวลาหลาย เฮ็ดคลิปคนเบิ่งกับบ่ฮอดร้อย ไลฟ์สดกับ ผู้ไทยผู้ขีผู้ด่าก็ได้ ร้อยอยู่ ขออภัยปากเต็ม มอร์นิ่งจากบ้านคนสวยอยากใช้ใจไพ่สวีเดนสี่สี่สี่ กาแฟเด้อว่าสั่น บ่ไปทำงานบ่มื้อนี้ไป บ่ไปไหนมึงเว้ย บ่ไปสิเอาหยังรับประทาน กินอาหารเช้าอยู่ก็เลย คันสิออกไปข้างนอก ฝนตก เรื่องงานนิดหน่อยอวยหนาใช่ ไหวขาโทรศัพท์ข่อยมันคือ เด้สิไปทำงาน กินอาหารเช้าอยู่ ก็เลยอวยหนาใส่กกใหม่โซ่กกใหม่นิดหน่อย ยายไผ่พนวัโคชพี่ไก่สวัสดีค่ะนะคะคนไก่บ้านก็ว่า คุณไพนะคะสวัสดีน้องมือจะพอ อาจจะไปเฮ็ดงานเร็วๆนี่แต่งตัวเลยนี่เห็นบอก กาแฟก็บ่ได้กินหัวละต้มน้ำมาท่านดอก เดี๋ยวมันสิว่าติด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 ไปทำงานได้แล้วนะ ใส่เสื้อหนาก็บ่ได้ ใส่เสื้อหนาในบ้านก็ฮ้อนเหงื่อแตก ต้องใส่อันนี้ซะก่อนไกลสิไปจังสิ ใส่เกิบบัดนี้จะยามใดจังสิได้เซาใส่เกิบอีบก พี่อยู่พินคนงามสวัสดีจ้าจากยายไพ่น้องข่อยกำลังกาแฟ สิไปกินอยู่ที่ทำงานพุ่นละกาแฟ กินครัวซองไปแล้วสองตัวตัวละค่ำ ใส่เอาเกิบอีกสามนาทีก็สิไปคือไป คือไปสวยแถบมือนี่ไปท่อเก้าหันละ ออกจากบ้านเจ็ดโมงสามสิบสองแต่ว่าขันออกจากบ้าน เอ่อเจ็ดโมงยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนาทีก็ออกไปก่อนออกไปได้นิดหน่อยมือนี้สาวตุ้มอยู่บ้านผู้เดียว ลูกไปโมร็อกโก ไปเบิ่งสถานที่ก่อสร้าง สาวตุ้มอยู่บ้านผู้เดียวก็เลยไล่ในบ้านคนไกลบ้านสวัสดีค่ะกาแฟเด้อว่าซั่นก็เลยไล่ในบ้านแล้วก็สิออกไปเพราะว่าจักหน่อยถือขยูก็สิมาลึกกึกกักผ้า หัวคิดหัวขวม ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณสามนาทีสาวตุ้มก็สิใส่เอาเสื้อใหญ่ แล้วก็สิออกไป นะคะคนไกลบ้านกาแฟเด้อว่าซั่น วันศุกร์ก็ไม่เกี่ยวอะไรทำงานเหมือนเดิมวันเสาร์ก็ไม่เกี่ยวอะไรทำงานเหมือนเดิมวันอาทิตย์ก็ไม่เกี่ยวอะไรทำงาน <laughs> ทำแม่งทุกวันผู้ใดผู้นี้เพิ่นว่าเฮ็ดงานหลายก็ได้เงินหลายเฮ็ดงานหลายได้เงินอะไรมันเงินเดือนไปทำงานเป็น ไปทำงานกินชั่วโมงได้ล่ะ ได้เป็นเงินเดือน แขกเต็มห้องเต็มโรงแรมก็ได้เป็นเงินเดือนแขกบ่มีก็เฮ็ดได้เฮ็ดหาเฮ็ดอย่างอื่นเบียกเฮ็ดก็ได้เงินเดือนคือเอาซ้ำเก่านะคะ ต้มไข่สองใบต้มแครอท คนไกลบ้านโค้ชพี่ไก่สวัสดีนะคะ ยายไพ่ไปกระไห้กาแฟคนไกลบ้านสมากินง่ายแต่ต้มแค่รสว่าสันไข่สองหน่วยว่าสัน กินกับหยังบ้านนี่ ข้อความถูกระงับคน สวัสดีจ้าสาวตุ่มน้องสาวตุ่ม เซลองเพิ่นว่าคนเพิ่นว่าสวัสดี น้องสาวตุ้มมาสั่นสวัสดีเซลองนะคะสวัสดีป้าชนาค่ะ สวัสดีค่ะสาวตุ้มนะคนมาเก็บเห็ด นัดนัวนะคะข่านเห็ดกับเขาโอ้ยพอข่านแล้วเนาะปกติเวลาประมาณนี้เห็นยืนชมวิวแล้วแม่นบ่แม่นแต่ว่ามื้อนี้ฝนตกก็เลยอืมเว้าอยู่ในบ้านแล้วก็จังสิออกไป คนมาเก็บเห็ดอันอืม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 อิหยัง อืม นัดนัว ก็สวัสดีป้าชนะป้าชนะคือเซร้องเซร้องคือป้าชนะเนาะเซร้องคือป้าชนะเนาะนะคะ คนมาเก็บเห็ดสวัสดีจากคนไกลบ้านเนาะ นี่ล่ะมันข้างอิงอิงนี่สาวตุ่มกะสิ น้องไพสวัสดีค่ะคิดถึงคิดถึงว่าสันนะคะนัดว่ากับกาแฟด้วยจ้าจากยายไพ่เนาะคนมาเก็บเห็ดกับป้าชนะสวัสดีค่ะนะคะขอบคุณสิบคนเด้อขอบคุณซีนิวโป นะคะเซลองสวัสดีค่ะจากคนไกลบ้านเนาะ กสิอ่านอวยไปทำงานแล้วเนาะบ้านนี้ มือนี้ทำงานกับคน กับคน เถียงเก่งมันหวยรำคาญมาบ้านก็สาวตุ่มกับหายเอาคิดถึงเช่นกันนะคะป้าชนะว่าสันเจ็บนี่มาบ้านเจ็บเอ่อไปถืออีหยังบุบ้านนี้ก็ถือบาดมีดบาด เจ็บคือเก่านะคะ คุณนัทนัวสวัสดีค่ะจากเซลองนะคะยายไพ่ไปกับว่าสวัสดีป้าชนะกินหอดคือกันอายอยู่ทั้งนั้นคือกันบ่นอนะคะ กสิอ่านอวยได้บ่ายใส่เอาเสียเอาแพ้ได้ป่ะเนี่ย นะคะคนมาเก็บเห็ดนัดนวดกับสวัสดียายไพ่เส้นเดียวกัน นะคะ ใส่ไร้ก็ห่อนใส่หน่อยก็หนาวเด้ออกไปข้างนอกมันก็หนาวอยู่ในบ้านมันก็ห่อน เพราะว่าเปิดเครื่องทำความร้อนเนาะ นะคะคนมาเก็บเห็ดสวัสดีค่ะจากเซร้องเลิกจังโมงบัดนี้เลิกหาโมงแรง ตลาดอันทำงานน่ะเลิกหาโมงเข้าแปดโมงเลิกหาโมงทำงานเก้าชั่วโมง แต่ว่า ขั้นอ้วกหน้าอ้วกหลังเจ้านายบ่อยู่ เรียกแล้วแล้วสาวตุ่มกันลักหนี หนีเมียมันออกมาตั้งแต่สี่โมงสี่โมงสิบห้านี้เลย หาลังเทือกะ ดึงหน้าดึงหลัง ขั้นมูหลายขั้นบ่มีไผ เอาโทรศัพท์ออกมาเล่นขั้น ขั้นมีกะบ่เล่นบ่บายเห็นหนอนบอกว่าต้องไปทำงานแล้วนะว่าซั่น สาวตุ่มน่ะ ก็ต้องมัดผมเนาะบ่มัดผม ย่างมันบ่สะดวกสบาย มัดผมเอาเจาะขึ้นจักหน่อย เริ่มห้าโมงเข้าแปดโมง พักสามสิบนาที ข่อยรออีกสามสิบนาทีก่อนออกเดินทางคือกัน คนไกลบ้านเพิ่นว่าก็ทำงานอย่างมีความสุขครับไปกับมืดค่ะกลับกับมืดแมนหนาวบ่ครับทางนี้ซักซิดหนาวแล้วเนาะซักซิดสวัสดีค่ะนะคะ คนไกลบ้านก็สวัสดีซักซิดแล้วไพ่กับไปซันเดอร์เสียงเตือนเราก็แม่นต่อ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ <laughs> ไปทำงานแล้วหูดเสื้อขึ้นจำจำเดี๋ยวมันจะหนาวพบกันใหม่พรุ่งนี้ สำหรับไลฟ์นี้สาวตุ้มขอลาไปแล้วทักทายนิดหน่อยเท่านี้ก็เอา สวัสดีและขอบคุณค่ะเด้อนะคะ <laughs> ไปแล้วค่ะไปแล้ว